จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเด้อจ้า จ้ามื้อนี้เด็กน้อยก็เลิกโรงเรียนมาฮอดหน้าแล้วจ้าค่ำแล้วจ้าหกโมงแลงแล้วจ้าพอดีเฮาขึ้นจากดำนาจ้ามื้อนี้เด็กน้อยกำลังสิเอาบุญหลายไปแก่ฟืนมาดังให้เพิ่นละจ้ายามค่ำจ้ายุ่งหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ดังบ่ได้จ้ามาจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งจ้า
เอาแอกมาใส่ เตี้ยมันขึ้นขี้ทึ่งนี่เตี้ย
บุญหลาย
เต็งไว้ตั้งถึงว่าเนี่ย
มื้อนี้อ้ายพามาแก่ฟืนไปดังยามมื้อแลงอีกแล้ว
เออ ใจให้ยางเนี่ย
อ้ายสิพามาเอาฟืนไปดังไฟยุ่งหลาย
เอ้า
เดี๋ยวอ้ายมัดแอกกันบุญหลาย
ให้ว่าแก่มันขาดมาเตี่ย
มันขาดเตะ
ดูนี่ไง เอามาเตี่ย
มาเอาบุญหลายมาใส่บัดนี้
มัดเด้
โอ้เหลียกเสียวงันก็ตัวใหญ่แท้
โอ้ โอ้ รู้สึกดิไปไทยมาเรียกนะ
เหลียกตอม พี่จับอยู่ขาตัวพี่กะกะเอาเอาเกือบฟาด
โอ้มันจีตื่น
เตะ
มัดก็เอามัดเถอะ พ่อไปต้องเลย
ดีกระลึงก็ได้จับทุกมือ
มัดเกี่ยวพ่อใกล้กูดู ไม่ต้องมีดอกมันไม่ได้ยาก
เดี๋ยวไอเอาแอกใส่กันบุหลาย มัดเสียกกัน
หันละ ขึ้นไปนั่งข้างรถอยู่
เก่งแต่ว่าบุหลาย เอาคือนั่งเต็งพื้นไว้
แต่ว่า อะไรวะ
เอาขึ้นมานี่
ไว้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 
นั่งดีๆ <laughs> ตกรถอยู่ซะละผู้สอน ป้า
ได้ ต่อพาดหัวเลย
หืมก็สิใหญ่ไว้เถอะ ออกกำลังกายบุญหลาย
ไหลแบบนี้ช่วง
เอาเอาพาลงคอยเด้อบัดนี้
อ๋อเลยคงเลย
<laughs> เลยโค้งติบุญหลาย เลยโค้งเลยโค้ง คำแล้วมื้อนี้ก็ได้
ตกง่วง
หกโมงกว่า
ไม่เชื่อว่าไม่
ได้ไปปล่อยหมู่นั้นมาเข้าคอก
ต๊บต๊บต๊บ
หมากับพ่อหมานะโอ้ แลนดูหลายพาเขาแลนดูพาอายแลนดู
ไปไป
เอาลงนี่บ่
เขาอยู่ขอบแล้ว ว่าคือไปอยาก ว่าว่า ง่าย
ไปออกข้างนี้บุญหลาย ไปเอิ้นหมูมาเขาคอกเร็วป่ะนี่
มัดยังไงนะ
เฮ้ยมาเบิ่งเลียกตัวนี้กล้ายุคานี่ ทางพี่ทางขวาพี่
อือฮึ
เฮ้ยเลือดแดงคือ
เย็ด
เลียกเลียก
ปืนหาอะไรเตี่ย เร็วเร็ว
ไปบุญหลายเอาฟืนแล้วแล้วป่ะนี่ไป
อาเก็บขา
ห้องหมูมาเขาคอกเร็วป่ะนี่
ไปแล้วแล้วแล้ว
ไปแล้วคำละบุญหลาย คือบ่ไปนำทาง ไปไปเขาคอกแล้วแล้วคำแล้ว เขาคอกเขาคอกมืออื่นยังกินไหมคำแล้วเร็วเร็ว เรียกกัด ฟ้าขี้ใดขันท้องบ่ คอกเขาคอกคำแล้ว
ว่าตรงนี้เงิน เต็มทุลูเลย
อิ่มหยาอยู่ป่าอ้อย
ส่วงเต็มทุลูเลย ผู้เบื่อคือบ่ควรฝัน
เอามันย่างออกคือแม่
เอาพี่ทองพี่เอา เฮ้ยเฮ้ย ขี่ขี่ ขี่
โอ้ย
เออขี่เทตีนกา จับเข้าเนี่ย
จ้ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วจ้าตะเวนตกดินแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็ได้พาบุญหลายไปแก้ฟืนมาดังไฟจ้า
นี่ไง
ยุ่งหลายยังแรง
มาดังบ่ได้จ้ายุงยุงเจาะเหลียกเจาะยุงหลายคัก จ้าคลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนา นำด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้าเฮาขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะมื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
ครับ